ร้านแสงทองอิเล็คทริคไบค์สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรุ่นขายดีอีกหนึ่งรุ่นครับ เป็นรถรุ่น SEB Mini ศูนย์สาม ครับ มีบริการจัดส่งถึงบ้าน สอนการขับให้คุณตาคุณยายครับ
เอาลงพี่ ครับ เออ
และนี่ก็เป็นการสอนการใช้งานเบื้องต้นก่อนครับ
บานี้รีโมท มีรีโมทนับเนี่ยรุ่นนี้
ก่อนที่เราจะพาไปเทสรถอีกครั้ง
รีโมทกันขโมยครับเขาตั้ง
ทดลองจริงครับ ขับจริง สอนการใช้งานตัวต่อตัว
เออเดี๋ยว
ลูกค้าท่านใดสนใจครับ สามารถติดต่อได้ร้านแสงทองอิเล็คทริคไบค์มีสองสาขาขอนแก่นและบุรีรัมย์ครับ
ไปไปก่อน
ก่อนก่อนไปมา
เออไป
เร่งมาเร่งมา
ไกล
ไปไหนไหนชี้ไปเรื่อย
เออ
เยี่ยวจักรยานเป็นอยู่ดอก
เออครับว่าลง
สบายดี
เออกดขึ้นเดี๋ยวก็ไปนา
ไม่เจ๋งไม่อยากเราจะ
เรากันได้ขี่เรายี่ไม่ยาก
ขับรถเนาะ
การผู้เบรกกับยูมือกับยูเท้าครับพ่อ เร่งควายกับไปควายเคยขี่สามหลอดขี่ไม่ยากหรอก งานครับ ไปขี่ขี่ไม่ยาก
โอ้ยมีเบรกอย่างดีไกลต้อง
เบรกตีนเบรกมือ
เบรกกินกับนี้เบรกมือกับนี้
อย่าไปใส่รถผมเนี่ย
ไปมาเบิ่งคนวะ
เข่าซ้องเข่าซ้อง
อ่า
เป็นอยู่ดอกเป็นอยู่
เป็นต้องเป็น
อันนี้อันนี้เกียร์เกียร์หนึ่งเด้อนี่เด้อ
นั่นละ
มันมัน